จะสามารถเผยแพร่ผลงานของตัวเองได้ อันนี้พูดถึงโดยภาพรวมของสังคมของสำนักพิมพ์ในประเทศไทยเลยนะครับทีนี้สิ่งที่ดีเนี่ยผมว่าแล้วสังคมไทยได้อะไร
อืม
สังคมไทยผมคิดว่าด้านหนึ่งเนี่ยมันทำให้คนที่ทำงานในวงการนี้เนี่ย มีกำลังใจนะครับแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้และพัฒนา ผลงานของตนเองเพื่อผู้อ่านนะสุดท้ายในประโยชน์ที่เกิดกับผู้อ่านก็คือว่าคนทำหนังสือเราตั้งใจมีพลังใจมากขึ้น
ครับ อ
ที่จะทำหนังสือ
ืม
อันเนี้ยฮะที่ดีๆ
ปัญหาอย่างหนึ่งมีไหมฮะในการที่จะต้องส่งหนังสือออกไปยังต่างประเทศเราจะต้องเผชิญกับ มันคงไม่ได้ราบเรียบสงบสะดวกสบายไปทุกอย่างถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้ปัญหาอย่างที่สำนักพิมพ์ต้องเจอที่นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์ที่มีส่วนเนี่ยก็จะต้องเจอเนี่ยมันคืออะไรเวลาที่เราจะต้องส่งหนังสือไปต่างประเทศ
ประการแรกหนังสือเราเป็นภาษาไทย
ครับ
เราไปนำเสนอเนี่ยก็ต้องมีบทคัดย่อหรือถ้าให้ดีนะคือแปลชุดเต็มซึ่งการแปลชุดเต็มเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา
ครับ ฮะ
นะใช้ความสามารถค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ โอกาสเราเนี่ย ถูกปิดไปนิดนึง
คือว่ากันง่ายๆเราไม่มีคนแปล
คนแปลเราขาดแคลน
<laughs> คือปัญหาอย่างหนึ่งคือปัญหาเรื่องของภาษาใช่ไหมครับ
ภาษา
อืมแล้วจริงๆเนี่ยเราต้องการอะไร
ผมคิดว่าในการส่งเสริมให้หนังสือไทยไปนอกนะฮะถ้าเรา
ในส่วน
ภาครัฐเองก็ตามหรือสถาบันการศึกษาก็ตามมีการสร้างนักแปลมืออาชีพขึ้นมา
อืม
นะฮะผมเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าเป็นโอกาสเลย
อืม
เพราะตอนนี้ทั้งโลกเขาอยากรู้เรื่องของคนอื่นเราก็อยากรู้เรื่องคนอื่น
ครับ
ไม่ใช่แปลไทยไปภาษาอื่นภาษาอื่นภาษาไทยทำเรื่องสองอย่างเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราสร้างนักแปลเยอะๆนะครับนักภาษาศาสตร์เยอะๆ
ครับ อืม
ก็จะทำให้การเดินหน้าไป ต่างประเทศเนี่ยได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
อืม
ครับ
นะครับ
ฮะโอกาสจุดหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจก็คือตอนนี้เนี่ยคือหมายความว่าเรามีจำนวนหนังสือเยอะมีคนสนใจเยอะแต่เราเนี่ยอาจจะมี นักแปลไม่พอ
ไม่พอ
ใช่ไหมฮะมีปัญหาอย่างเรื่องที่เราต้องระวังอย่างเรื่องของเนื้อหาอะไรอย่างนี้ไหมฮะถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราส่งไป
จำเป็นนะ
จำเป็น
จะส่งหนังสือไปไหนก็ต้องรู้วัฒนธรรมเขาด้วย
ฮะ
นะฮะบางประเทศอาจจะปิดกั้น หรือไม่ อยากบอกว่าปิดกั้น
บาง คืออย่างนี้เรื่องไหนที่เขาโอเคเรื่องไหนแบบไหนที่เขาไม่โอเคฮะ
ไม่โอเค
อ๋อครับ สำหรับการเผยแพร่หนังสือไปต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามีข้อจำกัดอยู่2เรื่องเรื่องที่1เนี่ยได้พูดไปแล้วก็คือเรื่อง ภาษาคือถ้าเราก้าวผ่านข้อจำกัดในเรื่องภาษาไปได้ ก็เราก็จะสามารถที่จะสื่อสารกับคนได้ทั้งโลก
อืม
ใช่ไหมครับโอกาสที่จะเข้าใจเข้าถึงหนังสือของเราเนี่ยก็มีมากขึ้นอันที่สองนี่อาจจะเป็นความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม
อืม
นะแต่ว่าความแตกต่างในด้านวัฒนธรรมเนี่ย ถึงที่สุดแล้วมันก็พบว่าไม่ได้ถึงขนาดที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและกันได้จะเห็นได้ว่า
ครับ
หนังสือที่ขายไปต่างประเทศในกลุ่มแรกๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหนังสือภาพหนังสือสำหรับเด็ก
อืม
เนื่องจากว่าหนังสือสำหรับเด็กเนี่ยเราใช้ภาพในการสื่อสาร
ครับ
ค่อนข้างมากนะที่จะดำเนินเรื่องราวต่างๆดังนั้นเนี่ยพอเขาเห็นภาพปุ๊บเขาก็เข้าใจละว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันถ้าหากว่าในส่วนที่เป็นเท็กซ์เป็นวรรณกรรม
อืม อืม ครับ
เป็นหนังสือบทหมู่ต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถที่จะแปลนะครับแล้วก็สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้เนี่ย
อืม
แล้วก็มีทักษะมากขึ้นในการที่จะทำบทคัดย่อว่า ให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ดึงดูดความสนใจได้เนี่ย สิ่งดีๆอันนี้จากสังคมไทยก็มีโอกาส ในที่จะไปสู่ ต่างประเทศได้เช่นเดียวกันครับ
อืมฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นกันว่า ตอนนี้เนี่ย ถ้าถามถึงว่าปีหน้าเนี่ยประเทศไทยก็จะมีงานใหญ่เกี่ยวกับงานหนังสืออยู่งานหนึ่งนะครับคืองานประชุม
ครับ
IPA Congress เป็นงานประชุมของผู้จัดพิมพ์หนังสือโลกแล้วก็ประเทศไทยเป็นเจ้าได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในปีหน้าด้วย
ครับ ครับ
อะไรทำให้เขา เลือกเรา
ส่วนหนึ่งก็เพราะความเป็นเอเชีย
ส่วนหนึ่งของเอเชีย
สองไทยถ้าถามในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเราก็เป็นจุดศูนย์กลาง
อืม
นะฮะที่ในประเทศรอบๆเนี่ยมาที่เมืองไทยเนี่ยสะดวก
หมายถึงในเรื่องการจัดพิมพ์นะ
นั่นส่วนหนึ่งจริงๆเรื่องงานพิมพ์ไทยเนี่ย
ฮะ
มีในระดับอาเซียนด้วยกันนี่เราไม่แพ้ใครฝีมือเรื่องงานพิมพ์นะฮะเรื่องนำเสนอเนื้อหานี่เราไม่แพ้ใคร
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาเห็นความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมสื่อบ้านเรา ที่เรามีความตั้งใจ
ครับ อืม
นะครับนะฮะที่เรียกว่าจะเปิดบ้านตัวเองต้อนรับื
อ ม
สมาคมผู้จัดพิมพ์จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาและผมคิดว่าในการประชุมเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการศึกษาพูดถึงเรื่องสื่อพูดถึงเรื่องการอ่านพูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอซึ่งประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ามีความพร้อม
ครับ อืม ฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือถือว่า ถ้ามองว่าวงการธุรกิจสิ่งพิมพ์ของประเทศไทยเราเนี่ยปัจจุบันนะถ้ามองกันอยู่แค่นี้
ครับ
ในอาเซียนเนี่ยเราอยู่ตรงไหนในอาเซียน
ผมคิดว่าเราก็อยู่ระดับบนๆนะฮะ
อืม
นะฮะระดับบนๆนะฮะระดับบนๆนะฮะ
ก็คือใช้ได้แหละ
ใช้ได้
ฮะ
นะฮะในอาเซียนเราไม่อายใครนะฮะ
อืม
ฮะ
คิดดูนะว่างานบุ๊กแฟร์เนี่ยเราจัดมี ช่วงเดือนมีนาคมงานสัปดาห์หนังสือนาชาติเรามีตุลาแล้วเราจะมีกลางปีงานครอบครัวนักอ่านในเทศเราเป็นถึง3งานประเทศอื่นเขาจัดไม่ได้นะฮะ
ครับ อืม ฮะก็คือโอเคเราก็เป็นอย่างนี้ก่อนส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าจะมองแบบนี้คือมันมีโอกาสไหมที่ประเทศไทยเนี่ยเราส่งออกหนังสือมากแบบนี้เราเป็นเจ้าภาพ การประชุมใหญ่ของผู้จัดพิมพ์โลกแบบนี้
ครับ ครับ
มีไหมอนาคตเราอาจจะแบบสามารถ ถึงขนาดเป็นหับของสื่อสิ่งพิมพ์ในภูมิภาค
ผมเชื่อว่ามีความเป็นได้ นะครับ เอาง่ายๆ การที่เราได้เป็นเจ้าภาพของการประชุม IPA นะฮะก็ทำให้สำนักพิมพ์ต่างๆจากทั่วโลกมามองที่เมืองไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเราสามารถใช้โอกาสตรงนี้ ในการนำเสนอผลงานของไทย ว่าเรามีงานดีๆให้กับชาวโลกได้รับรู้ นั่นโอกาสมองว่าโอกาสที่เราจะต้องสร้างและต้องฉวยด้วย
อืม อืม
อืม
ฮะ
ฮะ ฮะ
ถึงตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่าหลายประเทศเขาก็มีเรื่องของ การ เรียกว่าสำนักพิมพ์มีการสนับสนุนจากภาครัฐจากอะไรอย่างสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์ภาครัฐเขาสนับสนุนทั้งนั้นอย่างคนไทยเราก็รู้กันดู
ครับ
ดีอยู่ว่าอาจจะไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ตามแต่นโยบายรัฐบาลที่เปลี่ยนไป เราพอ เราจะไปสู้กับ ประเทศอื่นในภูมิภาคยังไงเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องเปิดเป็น AEC ด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ผมคิดว่าสำคัญคือว่านโยบาย เรื่อง หนังสือเรื่องการอ่านการส่งเสริมการอ่านเนี่ยนะฮะจะต้องมีความชัดเจน ในเชิงของภาพใหญ่
ครับ
เพราะว่าหนังสือเป็นมีเดียเป็นสื่อตัวหนึ่งที่จะส่งเสริมการเรียนรู้
อ่า
นะครับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนี่ยจะช่วยกระตุ้นสร้างการรับรู้สร้างการเรียนรู้หรือสร้างความสนใจ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าอย่างประเทศ สิงคโปร์มาเลบรูไนเขามีกฎหมายกันหมดญี่ปุ่นมีกฎหมายเกาหลีกฎหมายแต่ไทยไม่มี
ค่ะ
ต้องมีเพราะมีปุ๊บจะมีความเสถียรเพราะมีเจ้าภาพดูแล
ครับ
นี่หัวใจนะฮะสร้างแผนงานที่ชัดเจนและต่อเนื่อง
อืมซึ่งมันจะเป็นผลดีเรื่องเกี่ยวกับการที่เราสามารถส่งหนังสือไปต่างประเทศได้ด้วยใช่ไหม
มีผลฮะ
ใช่ครับ
อย่างเช่น
หลายประเทศในกฎหมายก็บอกเลยว่าจะต้องมีศูนย์การแปลศูนย์สนับสนุนการแปล
ครับ ครับ
เป็นหน้าที่ของรัฐะที่ต้องช่วยสนับสนุนในการสร้างสถาบันตรงนี้ขึ้นมา
ฮะ ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ผมถามแทนคุณศิวโรจน์แล้วกันว่าเราจะรอรัฐบาลได้ไหมหรือว่าเราจะทำกันเองดีกว่าในฐานะนายกสมาคมคุณวรพันธ์
ผมคิดว่า ในการทำงานเนี่ยเพื่ออนาคตเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องรอ เราขอร้องขอแต่ว่าเราก็ต้องเดินเรา นะฮะเราก็ต้องช่วยกันนะครับที่จะยืนอยู่บนขาตัวเองให้ได้
ฮะ อืม
นะครับถ้ารอฝนตกถ้าไม่ตกขึ้นมานี่ลำบากฮะ
ฮะ ถ้าถามแบบนี้คือส่วนหนึ่งเนี่ยถ้ามองในภาพรวมเนี่ยตอนนี้อย่างในเมืองไทยเรามีการส่งหนังสือไปต่างประเทศเนี่ยตลาด ตรงไหนคือที่สำคัญของประเทศไทยในการที่เราส่งหนังสือไปได้เยอะที่สุดถามทั้งสองท่าน
อ๋อครับ ถ้าโดยพื้นฐานเลยนะครับ อย่างหนังสือเด็กเนี่ยเรามีเผยแพร่ใน 24 ประเทศ
ครับ
ทั่วโลกนะฮะ ส่วนที่แข็งแรงที่สุดเนี่ยอาจจะอยู่ในเอเชีย
อืม
ในเอเชียนี่ก็คืออินเดีย จีน ไต้หวัน ฮ่องกง มาเลเซีย
ครับ
สิงคโปร์ นะฮะศรีลังกาคือในกลุ่มประเทศ เอเชียด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าโอกาสของเรามีสูงมากแต่ทีนี้ไม่น่าเชื่อก็คือว่าส่วนที่เป็นยุโรปอะคำว่ายุโรปนี่อาจจะหมายถึงยุโรปประเทศที่เกิดใหม่นะฮะ
อืม ครับ
ที่แตกตัวมาจากรัสเซียอย่างเช่นลิทัวเนียสโลวาเนีย
ตะวันออก
อืม
มีประเทศกรีซมีประเทศสเปนเนี่ย
อืม ครับ
เรื่องต่างๆที่จากประเทศไทยเราเนี่ยอย่างหนังสือเด็กเนี่ยเราก็สามารถที่จะเผยแพร่ไปได้
อืม
ซึ่งผมคิดว่าผมอยากจะพูดผ่านมุมมองของสำนักพิมพ์ที่เขาซื้อ ที่เขามาเยี่ยมประเทศไทยนะอย่างเช่นจากมาเลเซียจากอินเดียเขาก็มองเห็นว่า
ครับ อืม
ศักยภาพของหนังสือไทยเนี่ยจากประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสนะ
อืม อื
มีโอกาส
ม
เนื่องจากที่ว่าเนี่ยว่าภารกิจของสำนักพิมพ์ในโลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือบรรณาธิการเขาก็จะไปมองหาสิ่งดีๆในประเทศต่างๆเพื่อที่จะนำไป
ครับ
นำเสนอในประเทศของเขาดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าสิ่งเนี้ยมันตรงกับความต้องการมันมีคุณค่าอย่างที่สังคมเขามองหาเนี่ยสิ่งต่างๆมันก็เกิดขึ้นได้การที่จะแลกเปลี่ยนอันนี้ก็เกิดขึ้นได้
อืม ฮะคุณ
ความเป็นตรงกัน
ความเห็นตรงกัน
คือในเอเชียด้วยกันเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงหรือความเรียกว่าใกล้ชิดในทางวัฒนธรรม
ครับ
นะครับงั้นเข้าใจกันง่าย
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าเราไม่ต้องมองไกลแล้วก็คือเริ่มจากใกล้ๆบ้านเราเนี่ยในทวีปเอเชียด้วยกันเนี่ย
ครับ
นะฮะ สร้างฐานตรงนี้แข็งแรงแล้วค่อยๆขยับค่อยๆขยับไป
ครับ อืมฮะซึ่งก็เราก็ยังดูมีโอกาสอยู่ในใช่ไหมฮะโอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของหนังสือไทยในการส่งออกแล้วก็ถ้าจะมาดูโดยเฉพาะนะครับว่า
มี
select ว่าเนื้อหาแบบไหนซึ่งต่างประเทศต้องการโอกาสแล้วก็ความก้าวหน้าของเราเนี่ยจะมีได้แบบไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวติดตามมาได้ช่วงหน้านะครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณคุณวรพันธ์มากนะคุณวรพันธ์เผอิญติดธุระอาจจะต้องลาไปก่อนนะครับอันนี้ขอบคุณตรงนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ติดตามต่อกันได้ในช่วงหน้าครับ